ท่านผู้ชมครับ ปัจจุบันปริมาณจราจรที่ผ่านบริเวณทางแยกต่างระดับ จุดตัดทางหลวงหมายเลข 9 ถนนวงแหวนรอบนอกตะวันตกกับทางหลวงหมายเลข 345 จังหวัดนนทบุรี มีความหนาแน่นมากทั้ง 3 สายทางหลัก ได้แก่ทางหลวงหมายเลข 340 ทางหลวงหมายเลข 345 และทางหลวงหมายเลข 9 ประกอบกับเป็นเส้นทางที่รองรับการเดินทางจากทางหลวงพิเศษหมายเลข 9 มุ่งหน้าสู่ทางหลวงหมายเลข 340 เพื่อเดินทางไปยังจังหวัดสุพรรณบุรี ชัยนาทและอ่างทอง อีกทั้งยังเป็นเส้นทางที่ผู้ใช้ทางจากทางหลวงหมายเลข 345 จังหวัดปทุมธานี จะใช้เดินทางสู่ทางหลวงหมายเลข 340 มุ่งหน้าสู่จุดหมายเดียวกัน นอกจากนี้ทางหลวงหมายเลข 9 ถนนวงแหวนรอบนอกตะวันตก ยังเป็นถนนสายสำคัญที่เชื่อมต่อเป็นวงแหวนรอบตัวเมืองกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ และพระนครศรีอยุธยาทำให้การจราจรหนาแน่น ดังนั้นกรมทางหลวงจึงได้ดำเนินงานโครงการก่อสร้าง เพื่อปรับปรุงให้สามารถรองรับการเดินทางในแต่ละทิศทางได้อย่างสมบูรณ์สำหรับโครงการนี้กรมทางหลวงได้ดำเนินงานหลายส่วนอาทิ ขยายสะพานยกระดับเดิมเพื่อเพิ่มความกว้างผิวจราจรจำนวน 2 สะพาน คือสะพานยกระดับทั้งฝั่งขาออกและขาเข้ากรุงเทพมหานคร รวมถึงงานก่อสร้างทางใหม่ ปัจจุบันโครงการดังกล่าวได้ก่อสร้างแล้วเสร็จทำให้ทางแยกต่างระดับแห่งใหม่ สามารถรองรับการเดินทางในแต่ละทิศทางได้อย่างสมบูรณ์ครับ